ครับปัจจุบันนะครับมีการศึกษาแล้วว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของข้อมูลที่อยู่บนโลกเนี่ยนะครับเป็นแบบ unstructured นะซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของรูปภาพวิดีโอ แล้วก็ข้อความต่างๆ ซึ่งมีจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอีเมลนะครับเรื่องของข้อมูลที่อยู่บนโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook หรือ Twitter นะครับข้อมูลที่อยู่บน e-book เป็นต้นนะครับซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลพวกนี้นะครับมันต้องใช้เทคนิคนะครับที่จำเป็นนะครับซึ่งรายวิชาเนี้ยเราจะพูดถึงการวิเคราะห์ข้อความหรือว่าเรียก text analytics นะครับซึ่งจะเป็นกระบวนการสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ข้อความที่ไม่มีโครงสร้าง แล้วก็เป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราดึง ข้อมูลที่มีความสำคัญ แล้วก็ ความเกี่ยวข้องกับปัญหาต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ช่วยในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์และอย่างครอบคลุมแล้วก็ตรงจุด ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรพล สังโพ อาจารย์ประจำวิทยาลัยนวัตกรรม และรองอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอต้อนรับสู่รายวิชา Text Analytics ในรายวิชานี้นะครับผู้เรียนก็ได้เรียนรู้และเข้าใจถึงกระบวนการวิเคราะห์ข้อความนะครับตั้งแต่กระบวนการเตรียมข้อมูล การสร้างประมวลผล แล้วก็การใช้เทคนิค Machine Learning ในการแยกแยะและก็จัดกลุ่มเอกสาร หลังจากที่ได้เรียนคอร์สนี้แล้วครับก็จะได้รับ TUXSA ที่จำเป็นนะครับได้กับความสามารถในการจัดโครงสร้างของ Text ให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมกับการทำ Text Mining เราก็จะได้เรียนรู้เครื่องมือนะครับอย่างเช่น Rapid Miner แล้วก็ Text Mining Algorithm มาแบ่งแยกประเภท จัดกลุ่ม รวมไปถึงการประมวลผลเพื่อใช้ในการวิพากษ์ผลและก็วิเคราะห์ และนี่คือหนึ่งในคอร์สปริญญาโทออนไลน์ สู่ TUXSA แห่งอนาคตของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และ SkillLane แล้วพบกันครับ